กล้องค่ะจับดีๆนะคะน้ำไม่เปลี่ยนสี แสดงว่าไม่มีคลอรีน ไม่ได้มาโปรโมทขายน้ำออร่านะ แต่ถ้าอยากซื้อกินก็ดีต่อสุขภาพน้ำที่ดีต้องไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่รสไม่มีรสชาติโอเค อ่านะคะเช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวเราใส่ในนี้อีกเหมือนกันนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอเค อันนี้น้ำมาที่เดียวกันจะเปลี่ยนสีไหมไม่เปลี่ยน โอเคแสดงว่าไม่มีสารพิษคลอรีนนะคะโอเคทีนี้นะคะ อ่ะถือไว้หน่อยค่ะ เราจะมีตัวแทนของคลอรีนนะคะเรามีตัวแทนของคลอรีนจับตาดูให้ดีนะคะ จับตาดูให้ดีพี่เจนนิเฟอร์มาใกล้ๆอ่ะไม่ต้องค่ะคุณถือขวดคุณถือขวดนะคะมา อย่าโดนมือที่ฉันค่ะ โอเค เราจะใส่คลอรีนนะคะตัวนี้ลงไปในน้ำ
ว้าว
แค่นิดเดียว
ว้า
แค่นิดเดียวเห็นไหม
อืม
ปริมาณคลอรีนนะคะ เจอกับสารที่ทดสอบคลอรีนมีปฏิกิริยาแล้วทำให้เกิดสี อ่าส้มใช่ไหมคะอ่าส้มก็ส้ม
อ่ะ
โอเคนะอย่าเอาไปปนกับอะไรนะคะทีนี้เราจะมาดูค่ะการจำลองสถานการณ์นะคะเราจะเทลงไปนะคะเราจะเทลงไป ในผงคาร์บอนนะคะเปรียบเสมือนเซลล์นะคะขออนุญาตตั้งเนาะขออนุญาตตั้งนะคะ โอเคเทลงไปเลยค่ะ นะ ดังนั้นเนี่ยผงคาร์บอนนะคะ เป็นตัวแทนของเซลล์ตับ เป็นตัวแทนของเซลล์ตับนะคะกำลังลงไปค่ะกำลังลงไป นะฉะนั้นดิตรงนี้นะคะ เดี๋ยวทำเพิ่มอีกนิดนึงคุณเจนนิเฟอร์ อ่า อ่ะเดี๋ยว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 ขอน้ำนี้ค่ะขอน้ำนี้ขอน้ำนี้ขอน้ำนี้ อ่า กำลังหยดลงไป ใส่ทดสอบคลอรีนนะคะ อ่าโอเค ใส่นี้ลงไปเป็นเหลืองแล้วนะอ่า อันนี้เป็นน้ำ อ่ะสีเหลืองเขาเรียกน้ำอะไรนะ เก๊กฮวย <laughs> ดื่มไหมคะใส่น้ำแข็งมีน้ำแข็งค่ะ อ่าใส่ลงไปนิดนึง อ่าใส่ลงไปค่ะ ดังนั้นถ้าเซลล์ตับของเราสุขภาพดีนะคะเขาก็จะสามารถช่วยกรองนะคะสารพิษก็คือพวกคลอรีนเอาไว้ เซลล์ทุกเซลล์ถ้าสุขภาพดี หน้าที่ที่ทำของเขาที่เขาทำเต็มที่เลยก็คือทำหน้าที่ในการกรองพวกสารพิษต่างๆให้นะคะไม่ให้ลงไปปะปนกับเส้นเลือดในเลือดนะคะให้มีแต่สิ่งที่ดีสารอาหารและนำไปหล่อเลี้ยงเซลล์และร่างกาย นะฉะนั้นเนี่ยนะคะการจำลองสถานการณ์ตรงนี้นะคะอ่าให้ชมในใกล้ๆเห็นไหมคะน้ำที่ออกมานะคะจากสีที่เข้มเป็นสีส้มเมื่อสักครู่นี้ค่ะ มีสีส้มหลงเหลือไหมคะไม่มีค่ะ น้ำจะใสสะอาดนะคะเหมือนกับที่เราไม่เคยได้ใส่ตัวคลอรีนลงไปเลย นะฉะนั้นเปรียบเสมือนการทำงานของเซลล์ตับถ้าเซลล์ตับดีแข็งแรงนะคะมันก็จะสามารถกรองพวกสารพิษนี้ได้ แต่ถ้าหากว่าร่างกายของคนเรานะคะมีการสร้างสารพิษเพิ่มมากขึ้น อ่าไม่ว่าจะเป็นการแบบเครียด พักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ ดื่มบุอ่าดื่มดื่มบุหรี่ อ่าสูบเหล้านะคะโอเคไหมเออนะคะ ไม่ผสมแล้วค่ะดิฉันใส่ เยอะๆเลยได้ไหม คิดว่ามันจะกรองได้ไหม
ไม่ไหว
ได้ไหม
ไม่ไหว
ได้
ได้อีก
หรือเปล่าไม่แน่ใจ
อืม
นะคือถ้ามันกรองได้มันก็ถือว่าเป็นสุดยอด มันถือว่าแบบเฮ้ยเซลล์ตับนี่ประสิทธิภาพดี แต่ถ้าคุณจะต้องซ้ำแล้วซ้ำอีกจะต้องแบบเจอกับสารพิษอนุมูลอิสระอยู่ตลอดเวลาตลอดเวลาวันนี้ก็เครียดพรุ่งนี้ก็เครียดมะรืนนี้ก็เครียดนะคะแล้วก็มีการรับสารพิษมาอยู่เรื่อยๆนะคะดังนั้นเนี่ยตับของเราก็ต้องทำงานหนัก อ่าฉะนั้นเนี่ยนะคะถ้าเราดูนะคะในนี้ เดี๋ยวเราลองมาเปรียบเทียบนะคะ